สวัสดีปีใหม่นะครับผมทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนก็พูดซ้ำอีกแล้วนะครับ ทำไมกูชอบพูดซ้ำจัง ก็มันอาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับผมก็ อาจจะเร็วไปนิดนึงประมาณ ตอนนี้6 โมงกว่าๆก็ประมาณ 1 2 3 4 5 5 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ <laughs> สุขสันต์ ไม่ใช่สุขสันต์วันเกิดดิสวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ เรื่องนี้ก็ว่างๆนะครับก็เลยมา ก็จะมา เนี่ยโหลดทัชให้ดูนะครับผม โหลดทัชสอนโหลดสอนติดตั้ง นะครับผมก็ ถ้าใครอยากได้อะไรก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดเลยนะครับส่วนเว็บเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็ผมก็มี1อันอยู่แล้วล่ะที่ผมจะโหลดอะ แล้วผมก็โหลดมาแล้วล่ะ นะครับผมก็ เป็น อยู่ไหนวะ อันนี้นี่นี่อันนี้ นี่นะครับผมก็เว็บ ไอที่ให้โหลดก็จะมีด้านล่างนะครับผมก็ หรือถ้าแบบเข้ามาเว็บแรกๆตอนแรกๆก็อาจจะไม่เห็นภาพนะครับผมก็เนี่ยมันจะมีกดให้เนี่ย กดแสดงนะครับมันก็จะเห็นภาพเอง ก็วิธีโหลดก็คลิกเข้าไปเหมือนโหลดธรรมดานะครับ คลิกเข้าไป ก็ สำหรับเรื่องนี้ก็เนี่ยไอ้ทัชของเรื่องนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับผมก็ Angel League นะครับผม ก็รอสักครู่นะครับผม นานจังวะ อ๋อแล้วพูดถึงไอ้เนี่ยทัชคืออะไรนะครับผมทัชก็คือ เนี่ยตัวโปรแกรมแบบเนี้ย แบบเป็นหน้าจออย่างเงี้ย แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย เงี้ยอย่างเงี้ย นะครับผมก็ สอนโหลดเนี่ยนะครับก็พูดไปแล้วเนาะ ก็ทำไมมันนานจังวะ ส่วน YouTube 2 อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เดี๋ยวก็รู้เองว่าคืออะไร นะครับผม ก็ อย่านอกเรื่องมากนะครับผมกลับเข้าเรื่องดีกว่า นานจัง กี่วิแล้วเนี่ย 3 นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห เร็วๆหน่อย ก็นี่นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ให้ เรากดดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะครับผม แต่อันนี้ผมโหลดเสร็จแล้วล่ะ เพราะขี้เกียจมารออีกที ก็เมื่อโหลดเสร็จนะครับผมก็ รอแป๊บนะครับผม เข้าไมค์คอมพิวเตอร์ไปก่อนนะ ก็ไปที่เรา โหลดไอที่เราโหลดไว้นะครับผมก็ ผมโหลดไว้ตรงไหนนะ อ๋อ นี่ครับ คือ นี่นะครับผม ก็จะบันทึกเข้าไป ก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ปะก็คือให้เราเลือกภาษานะครับผม ก็คงจะภาษาอังกฤษนะครับปากีสนะครับผม ก็ กดนี่เข้าไป แล้วก็ นี่นะครับผม นี่คือ pass นะครับ password นะครับ ที่เราจะใส่อีกหน้าต่อไป แต่ถ้าใส่ผิด ย้อนกลับมา แล้วก็มันจะให้ไปต่อไม่ได้นะครับ ก็ จะเป็นต้องการทิ้งนะครับผม ก็ copy ไปเลยนะครับผม ก็นี่นะครับผม ก็มันจะ นี่นะครับผม ก็ ให้เรากดนี่ต่อไป แล้วก็เลือกที่จะลงไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็ได้4อยู่แล้วครับ ก็ cancel ไป ก็รอสักครู่นะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ครับ เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เรากดนี่ แล้วก็เครื่องมันจะทำการ เปลี่ยนทัชนะครับผม ก็รอมันสักครู่นะครับผมเพราะมันอืดมากเลย คอมผมมาอืดมาก แล้วก็ ทำการคลิกขวานะครับผมก็ น่าจะนะ ก็เอา เฮ้ย อ๋อมันโทษทีครับโทษทีครับ เมื่อติดตั้งเสร็จมันก็จะ โชว์ขึ้นเป็น แป๊บนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าจะ ตายละคอมผม นี่นะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนให้เองเลยอัตโนมัตินะครับผม นะครับผมเราก็รอสักครู่นะครับผม
目覚めては繰り返す
เพลง
朝は襟のタイをきつく締め、教室のドアくぐるとほんの少し
โอ้ยโย
胸を張って歩き出せる、そんな日常に吹き抜ける風、聞こえた気がした、感じた気がしたんだ。
เอาค้างเอาค้าง โอ้โห
知っていた
รอแป๊บนะครับ
の何もかも待っていたの
โอ้โห
今もなお取り巻く宇宙の真ん中で一体どこまで行けばいいのか。
นะครับผมหลายๆคนอาจจะเป็นแบบ นี้นะครับผมก็มันแบบเป็น ยังเป็นคลาสสิกอะไรประมาณนี้อยู่นะอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้อยู่ก็ ผมก็ มีสูตรนะครับผม ก็คือให้เราโหลดโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งมานะครับผม
好きだよ。
นี่ครับโปรแกรมนี้นะครับ ก็ วิธีโหลดก็แน่นอนนะเหมือนทั่วไปนะครับ ก็ เลื่อนลงมานะครับผมก็นี่นะครับ นี่มันจะมี นี่อยู่ตรงนี้อยู่ คลิกให้เขาโหลดนะครับผม ส่วนนี่เว็บนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะแปะไว้ด้านล่าง description นะครับผม นะ ก็ เมื่อเราโหลดมาเสร็จแล้วก็มันจะมี ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่นี่นี่ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ให้เราทำการ อะไรวะ ให้เราทำการ จะแตกไฟล์ก็ได้นะครับ หรือจะคลิก ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้ ก็ เสียงเชี่ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยเศร้ามากเลย ก็ ให้เราทำการ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผม ก็ จะติ๊กนี่ออกก็ได้ ไม่ติ๊กก็ได้สำหรับผมผมไม่ติ๊กนะครับผม ก็ กดเข้าไปหนึ่งที ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ กี่นาทีแล้ววะ 11 นาที ขนาดแค่สอนนะเนี่ย
絶対に言わないで。自分は関係ないって顔して、ずっと一人で生きてくんだ。
เศร้าอ่ะ น้ำใจจะไหลไอ้เหี้ย เพลงทำไมมันเศร้าแบบนี้
何度も何度もできない、できない。
ทำไมมันนานจังวะ 12แล้วเนี่ย
私は弱い弱い弱い涙の行方をあなたは
ก็รอมันสักครู่นะครับผม ก็รอนานหน่อยก็ ใครเครื่องอื่นอย่างผมก็รอนานหน่อยนะครับผม ใครเครื่องเร็วก็ รอช้าหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ช้า รอเร็ว เอ้ย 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 กูพูดอะไรกูเนี่ย ก็ แต่รอกันนะครับผม ก็รอฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะช้าไปแล้วเนี่ย ช้าจริงๆด้วยวะ
涙の粒迷いなく包み込むぬくもりに出会った真っ白な雪のようにどこまでも素直な言葉鉄の羽まとった僕を動かしてく傷つくたびに優しくなれる君のその笑顔だけ守り抜きたい願いは一つ時を超え刻まれた悲しみの記憶
โอ้ยทำไมช้าจังเลย อยากอัปเกรดคอมใหม่ เสียดายนะครับผม ผมไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> สปอนเซอร์อาจจะเป็นตัวเองก็ได้ หาเงินเอง ทำอะไรเอง ก็อาจจะมีขอตังค์ ไม่ใช่เด็กขอเงินนะครับผม ขอเงินกับพ่อกับแม่นะครับผม ก็ไม่อยากจะขอสักเท่าไหร่นะ ก็เมื่อกี้ที่มันขึ้นมาให้เรากดโอเคนะครับผม ก็ขวา ตรงนี้นะครับผมก็ไปที่นี่ จากเดสก์ท็อปนะครับ ก็ เลื่อนลงมา นี่มันจะมีแบบนี้ใช่ป่ะ ให้เรากดเข้ามานี้ปุ๊บ นี่นะ มันก็จะเปลี่ยน
君でいられるでしょう幻に
อ้าวเฮ้ย เกิดข้อผิดพลาดแล้วผม
教室のドアくぐるとほんの少し胸を張って歩き出せる。
ก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับผม ก็มันมีข้อผิดพลาดนะครับผม โอเคนะครับ ก็กลับมากันอีกทีนะครับผม ก็ ที่จริงแล้วนะครับผมก็ คือว่านี่นะครับไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอที่ให้เราติดตั้งนะครับผม ก็คือ ให้ติ๊กอันนี้ออกนะครับแล้วก็ กดเข้าไปเลย นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับรอมันสักครู่นะครับผม ก็ ทำแบบเหมือนเดิมนั่นแหละครับก็ เหมือนเดิมแล้วก็ให้เรา ไปที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งที่จริงแล้วไอ้นี่มันจะเป็นแบบ อันเมื่อกี้นะครับผมและให้เราคลิก เข้าตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับผม นะครับผมมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม นี่มันจะกลายเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็ ถ้าอยากจะให้ภาพมันเยอะขึ้นหรือภาพไหนที่ไม่ได้ติ๊กก็ เข้าไปตรงรูปเนี่ยนะครับตรงนี้เลย ก็นี่ครับมันจะมีแบบนี้นี่ได้ให้เรากดเซฟนี่เข้าไป นะ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่นี้แล้วครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ท้ายที่สุดนะครับผมก็ สวัสดีปีใหม่นะครับผม ขอให้ทุกท่าน มีความสุขในวันปีใหม่นะครับผม แล้วก็สิ่งไหนที่ทุกคนทำลงไปก็หรือไปทำอะไรไม่ดีไม่ชอบแล้วก็ อยากจะบอกว่าให้ ปล่อยไปซะนะครับผมปล่อยเคราะห์หรือใครทำบาปอะไรไว้ก็ แบบไปทำบุญซะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ในวันปีใหม่นะครับผม ก็ที่จริงแล้วผมก็มีบาป เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากแล้วครับก็แบบ ยังไงนะครับก็ สุขสันต์ วันปีใหม่นะครับผมสวัสดีครับ